โอ้ได้ย้อนเหรอวะ ของแท้เหรอวะ
แน่ว่าไม่เฮ็ดซอย
เออ <laughs> นี่แน่ว่าสันว่าเฮ็ดซอยว่าสันว่า เออแน่นอนอยู่เจแนนแหม
ต้มยำซอย
ว่าสิเอาอัน ว่าสิเอาเมียน้อยเพิ่มบ่เอาแล้วนี่เจแนนเก่งบ่นี่
ว่าจะถ่ายเจ้าของมาล้างอยู่บ่มาจักเที่ย
แน่นอนอยู่ เอาล้างให้มันหลอนเลยล้างให้มันหลอนๆ เอาถุงดูมันจะเป็นไง ขับรถมาเอง ขับรถมาเองจอดเองล้างเอง
เองตัว
ของผมอัดสะโบยเบียร์อย่างเดียว
อะไรที่ทำได้ก็ทำไป ไม่ต้องเกี่ยงกัน
มันก็สกปรกอย่างว่าเนาะ
มันสกปรกเกินใช้งานใช้แรงงานมันเยอะ
เออ ดูไม่ได้ล้างมานานแล้วครับเพื่อน
ความสะอาดเขาหน่อย
มันก็ไม่ได้ล้างมานานแล้วเนาะ
ใช้งานเขาเยอะต้อง ดูแลรักษาเขาหน่อย
ห้วยฟ้าก็ครึมๆมันใส่ท่องเหลี่ยมหยาบๆระวังฟ้า
มันถอดออกไม่ได้มันตะขอมัน ใหญ่
เห็นบ่เขาออกข่าวซุมื้ออยู่นั่น
มันถอดออกก็ได้ไหม
เขาออกข่าวอยู่บ่ชิงทรัพย์ชิงหยังนั่น ดูครับดูครับดูเจแนนล้างรถครับ ล้างให้มันหลอนเด้อมื้อนี้ ล้างให้มันหลอนๆ เป็นตาให้รางวัลอยู่
ให้รางวัลยังล่ะ
เอ้าก็สิ อย่ายิ้มจั่งซั้นแหมยิ้มแบบงามงามแหน่ได้บ่
โอ้ยอย่ามาซูมไก่
ยิ้มแบบแหงๆแบบ
อย่ามาซูมไก่ได้ไหมล่ะ
อืม
โอ้ยโดนยางมาตอย
ฮะ
มันโดนยางมาตอยล้างบ่ออกเลยนะ เฮ็ดจั่งใดสิออก
ฮะ
บอกบอกแน่ ใครรู้บอกช่วยบอกหน่อยทำยังไงถึงจะออกยำยำต่อย
ไหนยิ้มดูอาปากกว้างๆเนาะ
<laughs> ฉีดพูดไหม ไม่มากวน เวลาคนทำงานอย่ามากวน
ล้างมันหลอนๆแหน่เด้อ
เธอไม่มาล้างช่วยฉันล่ะ
ตามจริงอัน ผมโปรโมทอีซูซุดีปานนี้นะที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมไม่เนาะอีซูซุนี่ เออโปรโมทแต่อีซูซุ
เดี๋ยว อันนี้
อย่างนี้ต้องมาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมแล้วผมว่า
ของหนูล้างก็ถึงไหม
เดี๋ยวผมจะไม่โปรโมทให้นะ <laughs> โปรโมทดีดีเด้ออีซูซุ อืม เบิ่งผมสิเว้าอิหยังสู่ฟังเด้อพี่น้อง ผมจะพูดอะไรให้ฟัง ตั้งแต่ไม่มีสติกเกอร์ส่วยมา โอ้ตำรวจแม่งโบกทุกด่านครับพี่น้อง หาจะเอานั่นเอานู่นเอานี่อยู่นั่นแหละโอ้ยผมก็ เซ็งเหมือนกันตั้งแต่ก่อนนะครับ เออ โบกทุกด่าน โบกแล้วเดินอ้อมรถอยู่นั่นนะครับเรารีบจะไปทำเรา รถไม่ผิดรถเดิมขนาดนี้ก็ยังโบกโบกหาใบขับขี่ก็เดินอ้อมรถ หาที่จะเอาผิด เหนื่อยใจจริงๆ ดูดูเจแนนจะทำอะไร เอาให้มันร้อนๆเดี๋ยวตอนเย็นมีรางวัล เสียงเกียร์ก็ดังแรงแล้วผมเสียงลูกปืนคาร์ดนะครับ พอพ่อตามมอไซค์เขา กูน่ะเสียงเกียร์เฮา เนี่ยเดี๋ยวมันไก่เบิดก่อนคาร์ดจะไปเปลี่ยนออกเบิดละ เอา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 เป็นอิหยังมาตัวนั้น จัก
ฝนก็จะมาแล้ว ได้นิดนึง
โบกทุกด่านนะครับ เออ ไม่รู้จะโบกอะไรนะครับ
รถมันเป็นเยียงไหม
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ